เอาสวัสดีครับ เอ้าไม่ใช่ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ พบกับคุณ Kru Notz เช่นเคยนะครับเรามาออกกำลังกายนะครับการบริหารแบบง่ายๆนะครับวันนี้มีนะครับท่านะครับการแตะสลับแปดจังหวะนะครับ น้องแปดจังหวะเลยนะครับดูตัวอย่างนะครับยืนแยกเท้า นะครับ หนึ่งช่วงไหล่นะครับกางแขนนะครับโอเคแล้วก็แยกนะครับจังหวะที่หนึ่งชิดเท้ากางแขนนะครับชิดชิดนะเริ่มนะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับหนึ่งเนาะจังหวะที่สองนะครับก้าวไปทางซ้ายก่อนนะครับสองจังหวะที่สามใช้มือขวาแตะข้างเท้าซ้ายครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะครับกลับมาชิดนะครับนับแปดนะครับยืนตรงกลางแขนเนาะ โอเคนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ มันการฝึกนะครับการทำงานนะครับของแขนและขานะครับเราจะมาทำพร้อมกันนะครับทั้งหมด สิบครั้งนะครับสิบครั้งพอนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบ โอเค หนึ่งท่านะครับมีของแถมอีกหนึ่งท่านะครับ นะครับแตะนะครับ ยกเข่านะครับแล้วก็ ใช้ศอกแตะนะครับโอเคนะครับยืนนะครับแยกเท้าเหมือนเดิมนะครับ มือจับไว้ที่ท้ายทอยนะครับพร้อมกับยกเข่าซ้ายนะครับก้มตัวใช้ศอกแตะนะครับไปที่เข่านะครับจังหวะนับหนึ่งนะครับ เปลี่ยนข้างนะครับนับสอง โอเคนะครับดูง่ายๆนะครับพับตัวลงไป พยายามนะครับยกเข่าขึ้นมาให้สูงนะครับแล้วก็ใช้การบิดนะครับบิด อ้าวผิดท่าแบบนี้ไม่ใช่นะครับแบบนี้ไม่ใช่ ต้อง สลับสลับโอเคนะครับ ทำพร้อมกันเลยครับสิบครั้งครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคนะครับก็วันนี้ฝากนะครับสองท่านะครับแต่สลับแปดจังหวะแล้วก็ยกเข่าบิดตัวสิบครั้งอย่างละสิบครั้งนะครับอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณ Kru Notz ดูด้วยนะครับ นะครับวันนี้ นะครับก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ